ฉีดไปกี่วันคะที่เห็นว่าข้าวที่มันย่อยแล้วมันฟื้น
10 วันได้
10 วันได้เริ่มเขียวขึ้น
10 วัน ใช่
แล้วหลังจากนั้นคือมัน
แต่กอเลย
แตกกอเลยคือเขียวเป็นแบบนี้ตลอดเลย
แบบนี้เลย
ก่อนหน้านี้ข้าวดีดเยอะ
เปอร์เซ็นต์ โอ้5 รอบค่ะเกี่ยว5 รอบเหนื่อยมาก
เดี๋ยว5 รอบนี่ก็คือเก็บข้าวดีด
โอ้โหใช่ใช่อย่างเดียว
ค่ะ เก็บข้าวดีดอย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
ปรากฏว่าเป็นยังไงคะหลังจากที่ใช้ตัวนี้ไป
พอมาใช้ตัวนี้มันลดไปเลยโลสิคะเนี่ย 90%
คือมองไปเนี่ยไม่มีข้าวดีดเลย
ใช่มีบางเล็กน้อยต้นต่อต้นโอ้โห 100% เลยค่ะตัวนี้
พอฉีด B-organic พลัสต้นข้าวมันเป็นยังไงบ้างคะพี่
ใบธงเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือใบธงตั้งเอาชี้ชันขึ้นแบบนี้เลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เราฉีดเลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่ใส่ไป2 ขวดเขียวปัดเลย
ข้าวเขียวๆอย่างเงี้ยคนต้องมองว่าเราใส่ปุ๋ยเคมีเยอะแน่นอน
ลดไปครึ่งหนึ่งจากที่เคยทำใช่ครึ่งหนึ่ง
ลดไปครึ่ง โอ้โห มันลดได้เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่ 100% ค่ะ